สวัสดีค่ะ ก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับครัวบ้านนาอาหารอร่อยค่ะ ช่วงนี้อากาศร้อนมากๆเลยนะคะ ก็จะมาชวนเพื่อนๆทำเมนูดับกระหายคลายร้อนสำหรับรับประทานเองที่บ้านแบบง่ายๆค่ะ วันนี้ก็จะทำวุ้นอัญชันสาคูชาเขียว หอมหวานมันเย็นชื่นใจ เป็นเมนูดับกระหายคลายร้อนได้ดีเลยนะคะ ไปดูเคล็ดลับแล้วก็วิธีการทำกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะมาทำน้ำอัญชันสูตรเข้มข้นก่อนค่ะ ตั้งหม้อใส่น้ำสะอาดลงไป สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ต้มน้ำให้เดือด น้ำเดือดดีแล้ว เราก็จะใส่ดอกอัญชันอบแห้งลงไปหนึ่งกำมือ จากนั้นเราก็จะต้มต่อไปเรื่อยๆค่ะ เพื่อให้ได้สีน้ำอัญชันเยอะที่สุดนะคะ หลังจากที่เราต้มต่อมาเรื่อยๆค่ะ เราก็ได้สีน้ำอัญชันตามที่เราต้องการแล้วนะคะ จากนั้นเราก็ปิดแก๊ส ตักดอกอัญชันออกให้หมดเลยค่ะ ต่อไปเราก็จะบีบมะนาวลงไปหนึ่งซีกเพื่อปรับโทนสีให้สว่างขึ้น จากนั้นเราก็จะพักส่วนนี้ไว้ก่อนค่ะ ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นวิธีการแช่วุ้นนะคะ เราก็จะนำน้ำสะอาด สี่ร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ใส่หม้อมา ใส่ผงวุ้นตาโทรศัพท์ สาม ช้อนชาลงไป คนผงวุ้นให้ละลาย จากนั้นเราก็จะพักทิ้งไว้ประมาณ สิบห้า นาที เพื่อให้ผงวุ้นอิ่มน้ำค่ะ ค่ะ สำหรับวุ้นของเราก็แช่ในน้ำครบเวลา สิบห้า นาทีแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะนำไปต้มกันเลยนะคะ ใช้ไฟกลางในการต้มประมาณ ห้าถึงหก นาที ระหว่างที่เราต้มเราก็ต้องหมั่นคนหม้อตลอดเวลาเพื่อไม่ให้ผงวุ้นไหม้ก้นหม้อค่ะ ค่ะ สำหรับวุ้นของเราก็ต้มครบเวลา ห้าถึงหก นาทีแล้วนะคะ ผงวุ้นของเราก็ละลายหมดแล้วค่ะ ถ้าเพื่อนๆไม่แน่ใจนะคะ เพื่อนๆก็ใช้ไม้พายตักขึ้นมาดู ถ้าไม่มีเหมือนเม็ดทรายติดขึ้นมาด้วย ก็แสดงว่าผงวุ้นของเราละลายหมดแล้วค่ะ ประมาณนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะเติมน้ำตาลทรายลงไป หนึ่งร้อย กรัม คนให้น้ำตาลละลายนะคะ พอน้ำตาลของเราละลายหมดแล้ว เราก็จะปรับไฟลงโดยการใช้ไฟอ่อน ต่อไปเราก็จะเติมน้ำอัญชันสูตรเข้มข้น หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ลงไป ต่อไปเราก็จะเคี่ยวด้วยไฟอ่อนประมาณ สองถึงสาม นาทีนะคะ ห้ามใช้ไฟแรงเด็ดขาดค่ะ ถ้าเราใช้ไฟแรงอาจจะทำให้น้ำอัญชันของเราตกตะกอนได้นะคะ พอเราเคี่ยวได้ที่เราก็ปิดแก๊สยกออกได้เลยค่ะ ต่อไปเราก็จะนำมาเทใส่ในพิมพ์ที่เราเตรียมไว้นะคะ ต่อไปก็จะตักฟองออกค่ะ พอเราตักฟองออกหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพักทิ้งไว้ประมาณหนึ่งชั่วโมง เพื่อให้วุ้นของเราเซตตัวแข็งตัวดีนะคะ ค่ะ ระหว่างที่เรารอให้วุ้นของเราเซตตัวนะคะ เราก็จะมาต้มสาคูรอกันค่ะ ตั้งกระทะใส่น้ำสะอาดลงไปหนึ่งลิตร ต้มน้ำให้เดือด น้ำเดือดดีแล้วนะคะ เราก็จะใส่สาคูเม็ดเล็ก หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมลงไป ใช้ไฟกลางในการต้มประมาณ ห้าถึงสิบ นาที ระหว่างที่เราต้มนะคะ เราก็หมั่นคนหม้อตลอดเวลาเพื่อไม่ให้สาคูของเราไหม้ก้นหม้อค่ะ ค่ะ หลังจากที่เราต้มต่อมาเรื่อยๆด้วยไฟกลางประมาณ ห้าถึงสิบ นาที สาคูของเราก็สุกใช้ได้แล้วนะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่แน่ใจก็ตักขึ้นมาดู เวลาเขาสุกเขาจะเป็นเม็ดใสๆ ตรงกลางเป็นสีขาว เหมือนตากบแบบนี้ใช้ได้แล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะปิดแก๊ส นำฝาหม้อมาปิดอบไว้เป็นเวลา ยี่สิบ นาที การทำแบบนี้จะทำให้สาคูของเราไม่ไปอืดในน้ำชาเขียวนะคะ ต่อไปก็จะเป็นวิธีการทำน้ำชาเขียวนะคะ ตั้งหม้อใส่น้ำสะอาดลงไป หนึ่งจุดห้า ลิตร ต้มน้ำให้เดือด น้ำเดือดได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะใส่ผงชาเขียวชาตรามือ สี่สิบห้า กรัมลงไปในถุงกรองชาค่ะ ใช้ไม้พายคนๆนะคะ เพื่อให้ได้สีแล้วก็กลิ่นของชาเยอะที่สุดค่ะ ค่ะ พอเราได้สีของชาเขียวตามที่เราต้องการแล้วนะคะ เราก็บีบเอาน้ำออกให้หมดเลยค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะใส่ครีมเทียม หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมลงไป เราจะใส่ตอนที่น้ำชาร้อนๆนะคะ เราจะได้ละลายแบบง่ายๆค่ะ ต่อไปเราก็จะใส่น้ำตาลทราย สองร้อย กรัมลงไป ความหวานเพื่อนๆก็สามารถปรับได้ตามความชอบเลยนะคะ คนให้น้ำตาลละลายดี สุดท้ายเลยเราก็จะใส่นมข้นหวาน สองร้อยมิลลิลิตร ลงไป คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะได้น้ำชาเขียวที่เข้มข้นหอมหวานมันอร่อยลงตัวมากๆเลยค่ะ ค่ะ สำหรับวุ้นของเราก็แข็งตัวดีแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะนำมีดมาตัดเป็นลูกเต๋าชิ้นเล็กๆ หรือตัดแบบไหนก็ได้ค่ะ ตามที่เราต้องการเลยนะคะ ค่ะ สำหรับวุ้นของเราก็ตัดเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้เป็นชิ้นลูกเต๋าประมาณนี้นะคะ ตัววุ้นก็จะมีความหอมหวานกรุบกรอบอร่อยมากๆเลยนะคะ ค่ะ สำหรับสาคูที่เราปิดฝาหม้ออบไว้ ยี่สิบ นาทีก็ได้ที่แล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะนำสาคูมาเทใส่กระชอน สำหรับขั้นตอนนี้ก็จะเป็นวิธีการล้างสาคูนะคะ เราจะล้างด้วยน้ำสะอาดสักประมาณ สองถึงสาม รอบเพื่อเอาเมือกเหนียวๆออกไปให้หมด การทำวิธีนี้จะทำให้เม็ดสาคูของเราไม่ไปอืดในน้ำชาเขียวค่ะ พอเราล้างเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะพักไว้ให้สะเด็ดน้ำค่ะ ค่ะสำหรับส่วนผสมทุกอย่างของเราก็พร้อมแล้วนะคะ ต่อไปก็จะเป็นวิธีการประกอบร่างกันเลยค่ะ ก็จะใส่วุ้นอัญชันลงไปนะคะ ตามด้วยเม็ดสาคู สุดท้ายเลยก็จะเป็นน้ำชาเขียวสูตรเข้มข้นลงไปค่ะ สีสันสวยงามหน้าตาน่าทานมากๆเลยนะคะ คนส่วนผสมให้เข้ากัน จากนั้นเราก็จะนำไปตักใส่ในถ้วยที่เราเตรียมไว้นะคะ วันนี้ใช้เป็นถ้วยใสขนาดเจ็ดออนฝาเรียบค่ะ สำหรับสูตรนี้ก็จะได้ทั้งหมด สิบหก ถ้วยนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับปริมาณที่เราตักใส่ด้วยนะคะ เสร็จแล้วก็ปิดฝาให้สนิทนำไปแช่ตู้เย็นไว้ เสร็จเรียบร้อยค่ะ สำหรับวิธีทำวุ้นอัญชันสาคูชาเขียว หอมหวานมันเย็นชื่นใจ เป็นเมนูคลายร้อนที่อร่อยมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆก็ลองไปทำทานดูนะคะ สำหรับวันนี้ครัวบ้านนาอาหารอร่อยต้องลาไปก่อน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ